และ และคุณครูที่เคารพทุกท่าน หนูเด็กหญิงวรวลัน ลีลาขจรจิต ตัวแทนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้หนูรู้สึกเป็นเกียรติและยินดี ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนในการกล่าวแสดงความรู้สึก ในวันปัจฉิมนิเทศของเพื่อนๆป หก ทุกคน ตลอดระยะเวลาเกือบสิบปี ตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลถึงป หก ที่หนูและเพื่อนๆส่วนมากเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทพสำริดวิทยา เพื่อนเราบางคนก็มาพบกันป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป ห้า และ ป หก บ้าง แต่เราก็รู้สึกรักและสนิทกันทั้งสองห้องค่ะ ซึ่งที่นี่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของพวกเรา ในบ้านหลังนี้มีพ่อครู แม่ครู ที่คอยให้ความรัก ให้ความรู้ อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี ทำให้เกิดความผูกพันระหว่างครูกับลูกศิษย์ เพื่อนกับเพื่อน รุ่นพี่กับรุ่นน้อง ซึ่งในบางครั้งเราทำอะไรผิดพลาด คุณครูจะคอยชี้แนะ ให้อภัย เป็นกำลังใจให้เราอยู่เสมอ บ้านหลังนี้ใหญ่มาก คุณครูจึงคอยดูแลเอาใจใส่พวกเราอย่างใกล้ชิดในทุกๆเรื่อง วันนี้หนูอยากจะบรรยายความรู้สึกอีกมากมายที่ประทับใจ แต่ก็ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดได้หมดณที่นี้ แต่หนูและเพื่อนๆอยากจะบอกว่า พวกเรามีความสุข เรารักและภูมิใจที่ได้เรียนที่โรงเรียนเทพสำริดวิทยา ต่อจากวันนี้ไป เราจะนำสิ่งดีๆที่คุณครูได้อบรมสั่งสอน ไปใช้ในการเรียนชั้นมัธยมต่อไป จะนำความภาคภูมิใจและคำชื่นชมกลับมาสู่โรงเรียนค่ะ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ ที่ท่านดูแลให้ความรักความเอาใจใส่พวกเราอยู่เสมอ ขอกราบขอบพระคุณคุณครูทุกท่าน ที่สั่งสอนด้วยความรักความเอาใจใส่ ให้ความรู้และประสบการณ์ต่างๆอย่างครบถ้วน ขอ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่
ขอขอบคุณ
เจ้าหน้าที่แม่
แม่บ้านนักการ ที่คอยอำนวยความ
สะดวกด้านต่าง
ด้าน
ๆ ในชีวิตประจำวัน
ที่อำนวยความสะดวกด้านต่างๆในชีวิตประจำวันให้กับหนูและเพื่อนๆ และขอขอบใจน้องๆทุกคนที่ร่วมแสดงความยินดี
กับพี่ ๆ ใน
วันนี้ พี่อยากจะบอกน้องๆว่า ไม่ว่าพี่จะไปอยู่ที่ไหน พี่ก็คิดถึงน้อง
นะ
พวกเราเลือดฟ้าเหลือง พบกันที่ไหนก็ทักทายกันนะ เพราะ
พี่เป็น
น้องจะอยู่กับพวกเราตลอดไป พี่ก็ขออวยพรให้น้องๆตั้งใจเรียน มีความ
สุขกับการเรียนในทุก ๆ วัน
มีความสุขกับการเรียนในทุกๆวัน สิ่งใดที่พี่ๆทำแล้วเป็นประโยชน์ ก็ขอให้น้องๆนำไปเป็นแนวทางต่อไป
พี่สัญญาว่า
ว่าพี่จะกลับมาหาน้องนะ ท้ายที่สุดนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้
จัดงานวัน
นี้ขึ้น ซึ่งเป็นวันเรียนที่บ้านหลังนี้วันสุดท้ายให้
นักเรียนป
ป หก ค่ะ พวกเราจะเก็บความทรงจำ
ประทับใจวันนี้ไว้ตลอดไปค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณค่ะ